อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะเรื่องราวของสาวๆ blackpink นะคะน้องลิซ่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ YG เนี่ยไม่ได้อัปเดตนะคะอะไรเพิ่มเติมอีกเลยค่ะแต่ดูเหมือนว่านะคะคุณ Cheshirha ค่ะเพื่อนของน้องลิซ่านะคะมีความเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกันค่ะโดยเธอค่ะเพิ่งจะมาโพสต์รูปภาพรูปนี้นะคะลงไปใน IG Story ค่ะว่าได้ออกไปสังสรรค์กันกับเพื่อนของเธอนะคะก็เห็นได้ว่าค่ะเธอนั้นสุขภาพร่างกายนะแข็งแรงดีนะคะไม่ได้ติดโควิดแต่อย่างใดค่ะแต่ก็เห็นนะคะมาโพสต์ค่ะว่ายกเลิกทัวร์นะคะของเธอค่ะในยุโรปทั้งหมดเลยนะคะมีการคืนตั๋วให้กับเหล่าบรรดานักเรียนของเธอด้วยนะคะก็เนื่องจากการแพร่ระบาดที่มันเข้มข้นขึ้นนะคะตอนนี้นะคะในยุโรปค่ะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะของสุขภาพของทุกๆคนนะคะรวมถึงนักเรียนของเธอด้วยค่ะส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวนะของพี่ซูค่ะดูเหมือนว่านะคะคราวนี้ค่ะ Blink นั้นเตรียมตัวปวดตับกันได้เลยนะคะแหมก็ปล่อย teaser ออกมาแต่ละทีนะคะนี่มัน teaser อะไรคะแบบว่ามีปืนด้วยเหรอคะแถมมีคำพูดประมาณว่าถ้าเราไม่รู้จักกันในวันนั้นก็คงจะดีประมาณนี้นะคะคืองานนี้ค่ะ Blink เนี่ยก็เตรียมตัวนะคะพกกระดาษทิชชู่นะคะไว้ซับน้ำตากันได้เลยค่ะท่าทางค่ะจะเป็นหนังแนวรักโรแมนติกนะคะแต่ว่าอาจจะจบแบบไม่ happy ending ก็เป็นได้นะคะก็เห็นมีนะคะทั้งคุณจองแฮอินค่ะแล้วก็พี่ซูนะไปให้สัมภาษณ์ใน Bazaar ด้วยเหมือนกันนะคะโดยระหว่างที่ทั้งคู่ค่ะมีการตอบคำถามนะคะเขาก็ให้ทั้งคู่ค่ะมีการวาดภาพไปด้วยนะคะซึ่งก็ตลกดีค่ะเมื่อพี่ซูค่ะหันไปเห็นนะคะว่าคุณแฮอินค่ะเริ่มวาดด้วยหน้ากลมๆแบบนี้นะคะพี่ซูก็เลยถามว่าเอ๊ะหน้าฉันกลมขนาดนั้นเลยเหรอคะก่อนที่จะบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมันไม่ใช่มนุษย์นะคะสรุปก็คือคุณแฮอินค่ะมีการวาดพี่ซูเนี่ยเป็นกระต่ายนะคะส่วนพี่ซูก็มีการวาดนะคะให้คุณแฮอินค่ะอย่างหล่อเลยนะคะก็เจ้าตัวค่ะก็เรียกว่ายิ้มไม่หุบเลยนะมีหลุดคำออกมาด้วยนะคะซึ่งก็พี่ซูก็ให้สัมภาษณ์เนาะ ว่าตอนที่ถ่ายทำซีรีส์อยู่เนี่ย member ทุกคนค่ะให้กำลังใจเธอมากเลยนะคะแล้วก็บอกว่าจะรอดูค่ะตอนที่ on air แบบสดๆแน่ๆค่ะงานนี้นะคะอาจจะต้องโดนนะคะสามสาวนะแซวก็เป็นได้ค่ะแล้วก็ มีการเล่าว่าระหว่างที่ถ่ายละครเนาะ member ทุกคนเนี่ยติดต่อมานะคะให้กำลังใจเธออยู่เสมอนะคะแถมก็ยังสนใจกันมากๆด้วยค่ะและก็อย่างที่เราเคยรายงานข่าวไปนะคะช่วงตอนที่พี่ซูเนี่ยถ่ายซีรีส์นะดูเหมือนว่าน้องลิซ่าค่ะจะมีย่องไปเยี่ยมนะคะพี่ซูถึงกองถ่ายด้วยนะคะแถมมีการเอาของฝากนะไปให้กับเหล่าบรรดาทีมงานด้วยค่ะน้องลิซ่าเนอะสายเปย์อยู่แล้วนะคะนอกจากจะส่งรถ food truck ไปให้นะคะก็ตัวเองเนี่ยมีเวลาว่างก็ไปหาเธอด้วยมาเหมือนกันนะคะแอดก็ออกมาอัปเดตแล้วกันค่ะเห็นมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะประมาณนี้นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า